มาถึงบ้านแล้วนี่มาดูที่ปลูกต้นกล้วยไว้ ต้นกล้วยก็ไม่งามเลย ไม่เท่ากันเลย
ทำไม่ไหวพ่อ
อืม มีต้นไม้มีสระมีอะไรเยอะแยะเลยทำคนเดียวไม่ไหวแม่มต้องแบ่งให้ลูกหลานมาทำช่วยปลูกโน่นปลูกนี่ต้นไม้ดูต้นไม้ต้นยางเขาใหญ่ยังไปดูดิ
พ่อพี่แกสวยนะเนี่ย
นั่นแหละก็ปลูกต้นไม้ต้นยางต้นอะไรไว้นะ
พ่อที่ปลูกเต็มเลยพี่เบนปลูกเต็มเลยเนี่ย
มันต้นสูงมันหงำกันว่าวะเนี่ย
ไม่หรอกแม่แม่เขาปลูกทิ้งไว้นี่มีมะพร้าวเห็นไหม
มันหงำกันเนาะมันก็เลยสูงขึ้นเนาะ
เห็นป่ะแม่เขาปลูกทิ้งไว้พี่เบน
เขาทำที่สูงเห็นไหมเนี่ย อันนี้บานก้าให้ทำอะไรวะเนี่ย
พ่อวัวมันจะ ชนเราไหม
ทำก้าเหรอ บานก้าหรือไง โอ้เนี่ยมันใหญ่แล้วนี่ว่าปลูกสวนป่าขึ้นนี่นี่ต้นยางเนี่ย
อะไร
ถ้าเราปลูกต้นอาชีพไปลงทะเบียนแม่ม ปลูกต้นเลย ต้นพะยุงเนี่ย
โอ้พริกเต็มเลยพ่อนี่พริกนี่ พี่เบนปลูก
ถ้าปลูกต้นพะยุงแม่มนี่สบายเลยเนี่ย ต้นได้หลายตังค์นี่ ถ้าเราจะตัดต้นเราก็ต้อง แจ้งเขา
เนี่ยเตรียมเขาจะดำนา มีเอาก้ามาวาง พ่อ
ทำนาดู
พ่อวัวมันจะมาปลูกวัว
ดูที่เยอะ เห็นไหมที่เยอะอยู่นั้นแม่ม
เยอะ
แบ่งกันเนอะใครจะทำก็ทำปลูกสวนป่าเลยก็ปลูกไว้แบบเนี้ย
นี่พ่อนี่ปลูกแล้วพี่ขอทิม
เนี่ยมันใหญ่แล้วเห็นไหมสิบปียี่สิบปีเห็นปลูกที่ไว้ให้มันขึ้นแม่นแม่น
โอ้ยพ่อ
นี่มันขึ้นเห็นไหมเนี่ย
ไออะไรอะ
เนี่ยดูทำนานี่ขึ้น
ชื่ออะไรวะพ่อ
มันทำไมไม่ขึ้นอ่ะแม่มดู
พี่เบนมา
มันไม่ขึ้นอ่ะ
ก็ดินอันนี้ไม่รู้ปลูก
ฮะ
แอะแอะ
เอาไว้พูดอะไรมาเฮ็ดหน้าซอย
ฮะ
กินแล้ว พูดอะไรมาเฮ็ดหน้าซอยมุผู้เดียว
ยาไม่ไงมาลงข้าไปดำน้านะวิทน้ำท่วมนั่นเห็นว่าเป็นสันเขา
โอ้
น้ำท่วม
มันบ่งามเนาะ
เอ้ย
จุ๋มมุมจุ๋มมุม
ชื่ออะไรเนี่ยพี่
บักแจก
แม่ไอ้รุ่นล่ะ
แล้วรถไก่คุณ
บักแจ็ค
ไปเอารถไปใส่
บักแจ็ค
รถ
รถยัง
ลูกหมูปิ้งสิ
รถไอ้รุ่นไปใส่ไป
ลูกหลาน
โกเพชรที่ทำงานมา
โอ้ยโกไปอันนั่นโกไปหาน้องแบง
อ่ะทำไมอ่ะ
โอ้นี่บัว
แบงอยู่โรงเรียน
มีบัวกับควาย
อ๋อ
แบงไป
นี่มีพี่
แจ็ค
โรงเรียนโกไปเที่ยว
สาว พี่สาวนี่คนเดียว
บักแจ็คลูกเบิกลูก หลานหลานหลานหมูปิ้งดิ
อันนักกินอยู่ในตู้ไหมที่ต้ม
หลานเลนโหลน จ้ะจ้ะไม่เป็นไรหนู
หมู ต้ม
มา
ดูข้าวมาอยู่
ไปบิ๊กซีมาซื้อ
แล้วพี่รุนล่ะ
ที่เรามาหัน
ซื้อไม้กินซื้อไก่
ต้นไก่อยู่
ฮะ
หอก
ซื้อไก่มาให้กิน
ทางโรงไม่ใหญ่หน่วย
ฮะ
เนี่ย อยู่ในรถ
เอาไป
ฮะ
ซื้อ
กินแม่ถ้ากันกินแม่ไม่ค่อยกินเอาไหม
ซื้อมาจาก
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้
ไปเขาบิ๊กซีไปซื้อของบิ๊กซีมา
จ้ะหนูกินนุ่น นะ
อันนี้รกตั้งห้อมๆอยู่ไหน
ซื้อปลาสวะมากับกับไก่มามาให้กิน
อืม
อันนี้ยายนี่ไปตรงนี้แล้วดิ
ไปลงไปดูดิ
อ๋อ
เร็วไปถ่ายทอด
ไปถ่ายทอดเลย
นี่เห็นไหมถ้าปลูกต้นไม้ทำเป็นสวนป่าเนี่ยปลูกต้นไม้ไว้นี่ได้ราคาดี
พ่อสองตัวนั่นวัวพ่อ
ยา
วะ
บักแจ๊
ยายจ๋าปลูกต้นไม้พะยุงต้นละห้าหมื่น
กบักแจ๊กบักแจ๊กบักแจ๊ กหลานหมูปิ้งเนี่ยไป
ต้นพะยุงอ่ะอยู่ได้สิบปียี่สิบปีต้นละห้าหมื่นอ่ะ
พี่รุ่น
นี่บัว
กำลังมา
<laughs> ใครไปหลบตรงนู้นน่ะ
ทำโอ้โหชาวนาชาวนา ลูกชาวนาอะไรเนี่ย
นี่ก็มีถ่ายทอดสด
อือฮึ
กล้าได้หลายร้อยแล้ว
อือฮึ
นี่ล่ะกล้าเขาน้อยน้ำท่วมนี่พาไปเบิ่งหน้าเพิ่นดอกน้ำท่วมแรงๆอยู่
เนี่ยมันผู้ใดคันดกกินนั่นน่ะ บ่ บ่ได้โทร
กินข้าวยังนะแม่
จ้ากินแล้ว
ไม่มีใครทำช่วยทำคนเดียวตาย นั่นน่ะ
มาแม่มาเฮ็ดตู้เย็นกินไม่ใช่หน่วยไม่สาวนะพี่
นั่นผู้ใดขนาด อ๋อ
ไม่ใช่หน่วย
เอา
นั่งดู มาโลกาไปดำนะน้ำท่วม
ลำนะเราวะอยู่
น้านาวิท
บ้านกลางเมืองวะ
น้านาวิท น้ามันกับเงินแล้วดำได้แล้วนี่มาโลกออกไปเบิด
ไหน ใส่
นี่ดำพร้อมกันกับข่อยซุ้ม
โอ้ตายยกกล้าผู้เดียว โอ้ยยกกล้าผู้เดียว
มาได้แม่มาเฮ็ด
เฮ็ดจังได
มาเฮ็ดสู้กินค่ะแม่
เฮ็ดจังไดบางทีก็ปลูกต้นไม้ไว้เอาไว้
มาเฮ็ดซอยพี่กินค่ะแม่
ปลูก
แม่ มาทำช่วยพี่กิน พี่ทำไม่ไหวแล้ว
มีใครทำช่วยแล้วเนี่ย
พี่จะตายแล้ว
โอ้ยข้าวทางนี้สวยว่ะเขาใส่ปุ๋ยว่ะ ทางนี้ทำไมเป็นก้าอยู่
นี่หน้าหน้าดำ นี่ดาหน้าดำไปดำน้ำหอยนี่ไปดำผู้เดียวใครบ่ได้หลาย
มันผู้ใดเนาะดกก้าทวนๆอยู่หวัดดีครับ <laughs> อ้าวหวัดดีครับ
กี่วันเนี่ยพี่
เข้าเพื่อนเนี่ย
ดำกี่วันเนี่ย
โอ้ดกก้าทวนทวนทวนอยู่
อันนี้จ้างเขาเบิดเจ็ดพัน
เมาแล้วบางหันกินเขาอยู่
ให้เดียวนี่นี่
โลเจ็ดพันเลยนะ ไอ้ที่ไอ้หนาหนาเลยนะ
สามร้อยเช้า
แล้วก็ออกมาเจ็ดโมงเช้า
นี่นี่นี่สีหน่อยนี่
ออกจากบ้าน
ที่มันหนาหนานะนะ
เจ็ดโมงมาฮอดพี่กะสี่สามโมงฮะ
แล้วเจ็ดพัน
เขามาดู
บ่มาอยู่พุ่น
โอ้บัตรละสามบาท
ก็ไปโรงเรียน
มือละสามร้อยเช้า
ลูก
พี่ก็ได้เฮ็ดผู้เดียว
ลูกสาวบ่มาหรอกมันคาติดโรงเรียนอยู่เตรียมเสาร์วันอาทิตย์มัน
สามมือหน่อย
แล้วก็หยุดวันจันทร์เขาไม่ได้หยุดเขาไปโรงเรียน ลูกสาว
เป็นรายอาทิตย์ บาง
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งเนี่ยซุ้มน้อยๆกินไง
ว่า อ๋อ เขาเอารถดำเอา
จ้างเขาแพงเท่าไหร่เนาะ
ได้ละ มือละสามร้อยจ้าง
โอ้
ยายกับใกล้จะโดนนะ
จ้างก็สิมีคนมาบ่แล้วเนาะ
โนกนกง่ายอยู่ดอกยีละคุณไปเอาเก้าอี้ป้าคุณมานั่งเนี่ยลูก นั่นเก้าอี้นั่น เอามานั่งลูกไปลูกไป นั่นป้าว่าลูกไปไปสามเขา
ดีอ้าวไม่ไปไม่รู้ว่าใครลูก
เป็นสาวกันหมดแล้ว
อันลูกว่าสิงนี่ คู่กันกับน้องกีบนั่น
เออหูแล้ว
ข่อยมาเอาคำปัจจาได้ อันไม่ได้ไม่ได้พ่นเป็นกกเป็นกอแล้ว
เขาซื้อไม้ทงนั่นบ่อ้อยเอารถกระจากไปเฮ็ดจักจังนี้น้ำท่วม เดี๋ยวอยากไปแก้เอาจักให้
อันทั้งนี้เอ้ยเข่างามแล้วเนาะ
เอาเอาท้ายไปท้ายไป
เนี่ย งามเนาะเข่าอีกเนาะ
เออนี่แหละเขาดำหน้าดำนี่
อันนี้ดำเอาบ่ได้วาน
เอามาให้ทอดงั้นที่เดียว
ใส่รถ ดำจิ๊บจิ๊กจิ๊กจิ๊กไปยังว่าเมื่อย
ฉันจะไปหาอันนั้นอ่อนที่
ฮะ เขาก็มาฮอด
ข้านดกเอาแกว่าหญ้า
เขาก็มาฮอด
เออเออจังไปดินมือแล้ว
หลายโพด
ก็เลยแวะลงมาทงเข้าไปบ้านบ้านคุณใส่คุณแก่ไว้ก็เลย
ไปหากัน
เลยมาทง
ตั้งแต่แก้รถมาหอดจักทุ่มเมื่อคืน เดี๋ยวรถบดไป
อ๋อเห็นเขาออกมาจากเที่ยง
อือ
มาฮอดพี่กับประมาณเหนือ
หน้าคอยเบ้าอยู่มึงหันไปจ้า
สี่ทุ่มห้าทุ่ม
อายุหมุนคือพ่อมาแล้วว่าจัน
เห็น เห็นออนเห็นออนไลน์มาบ่ ลุงบนกลับด้วยไหม <laughs> กำลังทิดทำงานอยู่ กลับก็ได้ว่าแม่มเขาจะกลับน้ำก็เลย
กันว่าท่านถ้ากันกินข้าวก็ไปกินเนื้อไปกินออกมาอย่างนี้
มากลับวันอาทิตย์
กินแล้ว
โอ้เขาไป
ข้าวเจ้าก็มี
ซื้อของเลี้ยงบิ๊กซี่มา
ให้กันตั้งกินแล้ว
ปลาสบะ
พุ่นอยากไปเห็นหมองยายสีดำพุ่นเดี๋ยวนี้หาบก้าลงไปพุ่น
เออเดี๋ยวค่อยเบิ่งคืน มามาเยี่ยมไอ้รุ่นด่วน
โอ้พี่ อันนี้พี่เบนดำหมดเลยเหรอ
อันนี้เขาวาน
เหรอ
เนี่ยนาทุ่งนาผมน่ะ นาพี่สาว พี่สาวนี่ไปนู่นแล้ว อัดต่อ อันนี้มันกล้าให้มันอย่างนี้บานเอาเลยบ่ ไม่รู้ลูก อันนี้วานเอาเลยให้สีดำ <laughs> เป็นสาวมาแล้ว โอ้ ดกกล้า บ่ต้องใส่รถดำหน้าเนาะต้องใส่มือถอนกล้าดกเอา กับเฮ็ดงานมาจากใต้กับมาเฮ็ดหน้าทวนทวน
เห็นบ่
สาวกล้าอยู่ทวนทวนอยู่นี่
หน้าวานมันเกิดหญ้าหลายคนหน้าดำเห็นบ่มันงามเนาะ
ฮะ
เพื่อนผมดำมันงาม
นี่ มาดู กลับมาจากกรุงเทพมา มาบ้านต่างจังหวัดดูทุ่งนามีพี่ชาย ถอนกล้าตุ๊บ หลบถอนกล้าแล้วก็นู่นไปนู่น ทำนาเหมือนกันครับ อยู่เชียงตุงเขาก็ทำนาเนาะ เมียนมาเชียงตุงเขาก็ทำนา
บินมาบินมาทำหน้าคัก
ทำนา ได้เหมือนเรา
ขึ้นเครื่องบินมาทำหน้าคัก
เนี่ยมีพี่ชายก็ ทำงานอยู่ที่ใต้ก็ขึ้นเครื่องบิน มา เยี่ยมพี่สาวอยู่ที่บ้าน กาฬสินธุ์ ก็มาทำนาถอนกล้า เนี่ยพี่รุนก็ เข้าไปดูใน YouTube นะ จะลง YouTube ให้นะ
โอเคบ่ทันได้เปิด โทรศัพท์ปิดหมดตลอด
อันนี้ นู่นก็ทุ่งนาเยอะครับ แต่ยังทำไม่เสร็จเลย ทำนานี่
ลบตั้งแต่ฝุ่น
ถอนกล้ารกกล้า
มา
ก็โอเค เอา ถ่ายทอดสดเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ